สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเซลจูนกับช่องวรินทรchannel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วง รถล้างสต็อกกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้า ACCORD ปี 2016 นะครับตัว 2.0e ตัว ไมเนอร์เชน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนเชิญชมครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า LED นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ Honda ดูหรูหรา มากๆนะครับผมสำหรับเจ้า ACCORD ตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เราดูด้านหน้ากันแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูข้างๆกันบ้างนะครับผมมาเลย อย่างแรกเลยนะครับผมด้านข้างคือตัวล้อนะครับผมล้อเป็นล้อ 17 มาจากโรงงานนะครับผมยางปี 2021 นะครับใช้ได้ยาวๆคันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวหูกระจกแล้วนะครับผมรับรองว่าหรูหราแน่นอนแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นมือจับนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับสามารถเปิดปิดกับกุญแจได้เลยนะครับผมตัวนี้ปุ๊บเราล็อกได้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังอย่างแรกเลยคือไฟท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นไฟท้ายตัวใหม่เป็นตัวไฟท้าย LED นะครับผมเป็นตัวไฟท้าย3ขีด LED ซึ่งอยู่ในตัวเชนแล้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถเปิดดูได้เลย ภายในถือว่ากว้างขวางมากๆใส่ของได้คือจุได้สบายๆเรามาดูกันที่ยางอะไหล่บ้างดูว่าครบไหมนะครับผม ตัวนี้ยางอะไหล่ครบประเจครบนะครับผมถือว่ารถสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมโอเค หลังจากที่เราได้ดูท้ายกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างนะครับผม เรามาอยู่กันที่ด้านในนะครับผมด้านในพอเข้ามาผมปุ๊บรู้เลยว่า กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะครับผมอย่างแรกเลยคือเบาะหนังสีดำดูหรูหรามากๆตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับผมตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างเลยนะครับผมสำหรับ ACCORD ตัวนี้ส่วนแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมส่วนจอเนี่ยจะเป็นจอแยกกันนะครับสำหรับจอวิทยุแล้วก็จอแสดงผลนะครับผมกล้องถอยหลังก็ให้มาในตัวนี้เรียบร้อยครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว cruise control นะครับผมสามารถ เปิดปิดเบาเสียงได้จาก พวงมาลัยเลยนะครับผมตัวนี้ส่วนด้านข้างนี้จะเป็นระบบ central lock แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะครับผมคือรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ คนที่ได้ไปเนี่ยสามารถดูแลต่อได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามีข้อมูลทั้งหมดอยู่ใน book ทั้งหมดครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับผมได้ชื่อว่ารถผู้บริหารเนี่ยข้างหลังต้องนั่งสบายกว้างขวางแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับแอร์นะครับแอร์ห้องผู้โดยสารแล้วก็ตรงนี้คือที่สำคัญคือที่วางแก้วนะครับผมสามารถเปิดปิดได้เลยใครไม่วางก็สามารถปิดไปได้เลยแล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมคือสภาพเนี่ยไม่มี รอยขาดรอยฉีกเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับม่านนะครับผมร้อนเราก็สามารถเปิดม่านได้เลยนะครับผมส่วนม่านหลังเนี่ยจะเป็นม่านไฟฟ้าเราปรับจากด้านหน้านะครับผมตัวนี้ถือว่า ครบสูตรลงตัวมากๆสำหรับรถเจ้า Accord ตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เราดูภายในกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมว่าจะสวยขนาดไหนไปเลย เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 จากโรงงานนะครับผมมาพร้อมกับ 155 แรงม้ารับรองว่า ประหยัดแล้วก็ ขับมันแน่นอนนะครับผมตัวนี้ส่วนระบบต่างๆนะครับผมพวกเม็ดอาร์ค เดิมทุกจุดนะครับจากโรงงานแล้วก็น็อตเดิมทุกจุดไม่เคยแกะนะครับผมแผงกันความร้อนนะครับสะอาดมากๆไม่มีการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมระบบเครื่อง เรารับประกันเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนแล้วก็เกียร์ไม่เคยยกออกมาซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครได้ไปตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมหลังจากที่ผมรีวิวทั้งด้านในด้านนอกห้องเครื่องกันมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมโอเค เรามาอยู่กันในช่วงของราคากันบ้างนะครับผม คันนี้เจ้า Accord ปี 2016 ตัว 2.0 E Minor Change ทางเต็นท์วรินทร์เปิดราคาแรกไว้ที่ 718,000 บาทนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมเราขายแค่ 688,000 บาทนะครับผมเรามีช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนฟรีให้ 1 ปี รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเรามีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะครับผมเซ็นเสร็จปุ๊บเรามีรถสไลด์ไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาดูรถนะครับผมสามารถเปิดคลิปผมดูช่องวรินทร์ได้เลยหรือว่าอาจจะหารถคันอื่นอยู่ก็สามารถเปิดคลิปช่องวรินทร์ หารถต่างๆได้เลยเพราะเราจะมีรีวิวเข้าทุกสัปดาห์นะครับผมสำหรับก่อนที่ผมจะจากกันไปนะครับฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ช่องวรินทร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่พลาดรถที่ใหม่ๆแล้วก็รถโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมเซียจูนกับช่องวรินทร channel ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ